You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับพบกับพี่บิ๊กนะครับก็ล่าสุดนะครับสิ่งที่เราพูดคุยกันไปนะครับก็มาแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของการปรับปรุงเกณฑ์คำนวณดัชนีหลักทรัพย์ของทาง
ใช่ครับคุณบอม
ตลาดหลักทรัพย์นะครับพี่บิ๊กเชิญเลยครับ
ครับก็ตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปแบบ 100%นะคุณบอมเราเข้าจอยในเรื่องของตัว
อืม
Public Hearing เมื่อวาน
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวผมขอเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยตลาดก็เตรียมแล้วล่ะครับที่จะเปลี่ยนเกณฑ์จากการคำนวณที่ใช้
อืม
Market Cap อย่างเดียวเนี่ย
ครับ
มาใช้เป็น Free Float Adjusted ก็คือเอาตัวของ Free Float มาคำนวณด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเอกของเรื่องนี้ก็คือในส่วนของตัว Free Float
ครับ
นะครับ Free Float คืออะไร Free Float ก็คือ การถือหุ้นหรือว่าการกระจายหุ้นที่ไม่ได้อยู่ในมือของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ หรือว่าผู้บริหารของบริษัท
อืม
นะครับก็คือเกณฑ์ก็คือ 5% ขึ้นไป
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบริษัทที่มี Free Float ต่ำเนี่ยก็จะเสียเปรียบบริษัทที่มี Free Float เยอะ
อืม ครับ
นะครับ ตัวของเกณฑ์นะครับจะมีการ เริ่มใช้เนี่ยในรอบการคำนวณ Index ในรอบถัดไปเลยก็คือช่วงครึ่งหลังของปีนี้
ครับ
นะครับก็คือเอาไว้ง่ายว่าตัวของตลาดเนี่ยจะมีการทบทวนนะฮะในเรื่องของ Free Float เนี่ยปีละ
อืม
2 ครั้งก็คือไปพร้อมกับการปรับในส่วนของตัว Index ต่างๆในช่วงครึ่งแรกกับครึ่งหลัง
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย Free Float ที่มีการปรับใช้เนี่ยก็คือจะใช้ 2 รอบนะครับก็คือรอบแรกเนี่ย จะใช้ณ วันที่ 31 พฤษภา
อ๋อรอตอนนั้นผมนึกว่ารอบเดียว โอเคอ่า
ครับค่อยเปลี่ยนเป็น2ใช้2 รอบนะฮะ31
อ่า
พฤษภาแล้วก็อีกรอบหนึ่งก็คือ30 พฤศจิกาย
ครับ
นนะครับ คราวนี้เนี่ย index ชุดแรกที่จะเอามาใช้นะครับก็จะทำนะฮะในส่วนของตัว SET50
อืม
SET 100นะครับแล้วก็ SET HD
อืม ครับ
นะครับส่วน index ที่เหลือเนี่ยตลาดวางแผนว่าน่าจะเริ่มมีการปรับไปใช้ Free Float Adjusted เนี่ยตั้งแต่ปี 2022-2023
ครับ อ่ะแล้วนี้เราเกิดให้ดูก่อนให้กับนักลงทุนดูก่อนนะว่าปัจจุบันตอนนี้วิธีการคำนวณเซ็ตว่าแบบตอนนี้เซ็ตอยู่เท่าไหร่ครับ1565อย่างเงี้ยไอ้เลข1565เนี่ยมันมายังไงเนี่ยมันก็คือตลาดทรัพย์เขาเลยโชว์ให้เห็นภาพว่ามันคำนวณเป็นระดับเอาจำนวนราคาหุ้น
ครับ ครับ ใช่
เอาจำนวนหุ้นคูณกับราคานะครับแล้วก็บวกกันจำนวนแบบสมมติ SET50 ก็คือบวกกัน50ตัวเนี่ยคือวิธีการคำนวณ
ใช่
นะครับอ่ะแต่ว่าเสนอเกณฑ์ปรับปรุงนะครับก็ตรงนี้แหละเป็น multiplier จากเดิมจำนวนหุ้นคูณกับราคาอันนี้ก็คือจะคูณกับ free float ขึ้นมาแล้ว
ใช่
นะครับอ่ะต่อเลยครับพี่บิ๊ก
ครับ ก็ตัว อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ของในต่างประเทศนะที่ตลาดมาให้ดูว่าเขามีการปรับไอ้ตัวเลข
อ่า
free float เนี่ยบ่อยแค่ไหนนะครับอย่างบางประเทศอย่างญี่ปุ่นเนี่ยปรับแค่ปีละหนึ่งครั้ง
ครับ อืม
นะครับอย่าง MSCI เนี่ยจะปรับทุก quarter
อืมอันนี้แหละที่คนติดตามกันอืม
นะครับทั้ง ใช่ครับ ในแง่ของบ้านเราก็คือจะปรับ6เดือนครั้งก็คือรอบ
อืม
เดือนพฤษภาและพฤศจิกายนผมเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดบริษัทนั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของ
ครับ
free float เกิน 5%
อืม อืม
นะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงของ free float ในรอบนั้นเนี่ยเกิน 5%เนี่ยจะถูกปรับในเดือน มีนานะฮะหรือว่าเดือนกันยาด้วย
ครับ
นะครับ
พี่บิ๊กผมชวนคุยอย่างนี้ดีกว่าผมว่าเรื่องของ
อืม
free float เนี่ยหลายคนเริ่มทราบแล้ว
ครับ
ลงมาในคำถามเลยคำถามแรกผมถามเองเลย
ครับ
SET50 เนี่ยปกติแล้วเนี่ยกองทุนจะมีการปรับพอร์ตตาม
ใช่
ว่า SET50 สมมตินะครับว่าเอาหุ้น A ออกหุ้น B ได้เข้าเนี่ยโหมาแล้วเก็งกำไรหุ้น
ครับ
B กันละ
อืม
อย่าง MSCI เนี่ยเขาก็จะมีการปรับพอร์ตลด weight น้ำหนักหุ้นไทยลงหรือหุ้นตัวไหนเนี่ยหุ้นตัวนั้นจะถูกเก็งกำไรกันเยอะมากพี่บิ๊กคิดว่าจากการเปลี่ยนแปลงของ
ใช่
Market Cap ไปเป็น Free Float เนี่ยไอการคำนวณเก็งเข้าเก็งออกนะว่า
อืม
MSCI จะแบบว่าตัวเนี้ยตอนแรกจะได้เข้าใช่ไหมเอาอย่างนี้ไม่ได้เข้าละไปเปลี่ยนตัวอย่างเงี้ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นไหมพี่
มี
อ่า
มีครับ คือรอบนี้เนี่ย เนื่องจากว่าถ้าคุณบอมเลื่อน presentation มาในหน้าถัดไปนะฮะใน
โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
มาอีกหน้าหนึ่งที่ Impact เลย
อืม
เนี่ย คือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาใช้แค่รอบเดียวนะฮะคือถ้าเกิดใช้แค่รอบเดียวเนี่ยกองจะต้องปรับพอร์ต 31% นะแต่ว่าพอดีตลาดเขาแบ่งเป็น
โห
2 รอบ เพื่อที่ให้ผลกระทบตรงนี้ไม่มากก็คือ รอบแรกครับ
เดี๋ยวนะ 31.6 มาจากไหนนะผมงง
turn มันคือ turnover คือพอร์ตที่ต้องปรับฮะ ก็คือสมมุติว่าใช้ก็คือสมมุติผมโฮหุ้นอยู่
โหเยอะมากนะพี่บิ๊ก
100%เนี่ยถ้าผมต้องปรับตามจากเกณฑ์ที่เป็นmarket
อืม
cap เดิมเนี่ยมาใช้ free float adjusted เนี่ย
อืม อืม
turnover ในพอร์ตผมเนี่ยก็คือถ้าเกิดเต็มที่เลยคือ 31.16
โหเยอะมาก
เยอะเยอะครับ
อันนี้ผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ยเพิ่งรู้จริงๆเลยนะ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะแบ่งการปรับเนี่ยเป็น 2 ครั้งนะคุณบอมก็คือว่าผมยกตัวอย่างเอาแบบเข้าใจง่ายๆก็คือว่า
อืม
สมมุตินะฮะว่า ผมจัดพอร์ตเลียนแบบ SET50 เลยอย่างเงี้ย
อืม
ตัวของกลุ่มแบงค์เนี่ยสมมุติว่าผมต้องเพิ่มน้ำหนักจากเดิมที่วันนี้ผมลงอยู่ประมาณ let's say ว่า 10 ต้นต้นเปอร์เซ็นต์นะฮะผมต้องเพิ่มขึ้นไปเป็น
โอ้โห
15 let's say ว่าบวกไปอีก 4%อย่างเงี้ย
แล้วแบงก์บวก 4% นี่เยอะมากนะ
ยกใช่บวก 4%แต่ว่า เนื่องจากว่าตลาดแบ่งการ
ปรับ
ปรับเนี่ยสองรอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบแรกเนี่ยให้เอาขึ้นมาแค่ครึ่งหนึ่งก็คือ 2%
อืม
อันนี้คืออธิบายแบบง่ายๆแบบ
อืม
simple คือว่าตามตัวเลขที่เราเคยทำให้เนี่ย
อืม
เราก็หาร 2 ไปก่อน ก็คือรอบแรกเนี่ยก็คือใช้แค่ครึ่งเดียว
โอ้โหซึ่งถ้าได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยคือ BBL SCB KBank ปูนใหญ่ CPO BDMS InTouch ส่วนตัวเสียประโยชน์เนี่ยคือAOT
ใช่ เป็นพวกนี้ ใช่
Delta Gulf OR พี่บิ๊กพูดอย่างนี้นะ
เออ
ใครจะเก็งกำไรเรื่องนี้นะ คนส่วนใหญ่บอกว่าไปในทางนี้ใช่ไหมพี่บิ๊ก ผมดูทรงนะ ผมอาจจะแบบโชว์ไอเดียเข้าไปนะแชร์อันนี้ไม่เพิ่งคิดได้เมื่อกี้นะ
ครับ ครับ
ใครจะเล่นหุ้นใครจะเล่นเก็งกำไรหุ้นตัวนี้ตัวกลุ่มนี้เล่นเรื่องของการปรับพอร์ตครั้งนี้นะ
อืม
ซื้อโบรกเกอร์ เออผมนั่งนึงนะจะไปซื้อแบงก์เหรอโอเคนะซื้อโบรกเกอร์เลยเนี่ยผมพูดจริงๆเลยนะนี่ผมไม่ได้แกล้งด้วยนะ
เดี๋ยวผม ต้องเอาโบรกเกอร์ที่โบรกเกอร์และโบรกเกอร์ที่มี IB ด้วยยิ่งดี
โอเค
เพราะอะไรเพราะว่า
เอา ของเราไม่ได้ listed
ไม่เพราะว่าคุณลองคิดดูนะว่าก่อนที่จะถึงวันที่ 31พฤษภาครับ
ซื้อโบรกเกอร์เลยอย่างเงี้ย เออ
ก่อนที่ถึงวันที่31พฤษภาเนี่ยผมเชื่อว่าบริษัทที่เป็นบริษัทที่มี free float ต่ำเนี่ยเขาจะต้องหาทางเพิ่ม
เออ
free float ครับ
อืม
พวกดีล overnight big lot พวกดีลที่ปรึกษาว่าจะจัด structure ของการถือหุ้นยังไงให้มันแบบอย่างเงี้ย
ถูก ใช่ ใช่แล้วโบรกเกอร์บ้านเราอะ listed แต่เสียดายผมว่าเราแล้วของเราคือผมคงไม่สามผมอยู่โบรกเนี้ยผมคงไม่สามารถไปแนะนำว่าให้ไปซื้อ
ครับ
โบรกไหนได้แต่ว่าผมโทรไว้แล้วกันว่าผมว่าคุณรู้แหละว่าโบรกไหนนะไปจัดการกันเองแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าดูอย่างเงี้ยนะทรงแบบนี้นะคุณดูโบรกที่ลูกค้าส่วนมากเป็นสถาบัน
ครับ ครับ ครับ
ผมแนะนำให้เพิ่มให้แล้วก็ลองเก็งกำไรกันดูว่าถ้า
ครับ
volume trade มันเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโอ้มันโดยเฉพาะช่วงจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงอาจจะเห็นปันผลพิเศษออกมาเพิ่มก็ได้
ครับ ครับ
นะครับอ่ะแล้วต่อเลยครับพี่บิ๊ก
อันสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของเขาเรียกว่ามีคำถามในแง่ที่ว่าเฮ้ยถ้าไม่เปลี่ยนวิธีการอย่างเงี้ย
อืม
ไอการเลือกหุ้นเข้า SET50 SET 100ที่เราเก็งกันทุกรอบว่าเดือนเนี่ยอย่างรอบนี้หุ้นตัวไหนจะเข้า SET50 อย่างเงี้ยไม่กระทบ
อืม
นะเพราะว่าการคัดเลือกเนี่ยยังใช้หลักการ3ข้อเหมือนเดิมก็คือเรื่องของตัว มูลค่าการซื้อขายนะครับ market cap
อืม
แล้วก็ free float even แค่ผ่านเกณฑ์ก็คือผ่านละ
อื
นะครับไม่กระทบ
ม อืมอ่ะโอเคแล้วไทม์ไลน์เป็นยังไงบ้างครับ tentative timeline ของเรา
ครับก็ตามนี้เลยครับก็คือว่า ผมคิดว่าก่อนถึง31พฤษภาเนี่ยไอ้
อืม
activity ผมเล่าให้ฟังเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นก็คือการพยายามที่จะเพิ่ม free float นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตัวของกรกฎานะช่วงประมาณมิถุนาเนี่ยผมคิดว่าจะเห็นการปรับพอร์ตของสถาบันค่อนข้างมาก
อ่า ครับ พี่บิ๊กคิดว่าอย่างบริษัทที่เมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่า10บริษัทที่จะได้รับผลกระทบเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับพี่บิ๊กคิดว่าถ้าเขาจะเพิ่ม free float เนี่ยบริษัทต่างๆเขาทำยังไงได้บ้างครับ
ครับก็อันดับแรกคือทำ overnight big lot
ผมบอกก่อนนะเพิ่มทุนนี่ไม่เกี่ยวนะ
นะครับ ใช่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 
ถ้าเพิ่มทุนแล้ว subscribe หมดเปอร์เซ็นต์มันเท่าเดิมนะ
เพิ่มทุนอาจจะได้ทางหนึ่งแต่ผมว่ายากเหมือนกันไม่ค่อยมีใครทำแล้วคือ
อืม
PP คุณบอม
อ่า
ไม่ค่อยมีคนทำแล้วช่วงหลัง
อืม
นะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือว่า อาจจะต้องลองไปปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินดูว่าคุณจะปรับยังไงให้เขาเรียกว่าสามารถที่จะโยกแล้วเขาเรียกว่า
อืม อืม
คือเกณฑ์ของตลาดเนี่ยเขาระบุแค่ว่าตัว free float นี่คือการถือหุ้นของผู้ถือหุ้นที่เกิน 5% หรือ
อืม
กรรมการหรือว่าผู้ที่มีอำนาจควบคุมบริษัทเพราะฉะนั้นผมคิดว่าโจทย์อันนี้ผมว่า
อ่า
IB เขาน่าจะพอมีทางออกให้ได้ว่าทำไง
จริง
นะครับ
นะครับแล้วก็น่าจะเป็นเนี่ยผมเปิดให้ดูวิธีการดูนะครับ free float นะครับทุนกดไปที่เว็บตลาดหลักทรัพย์พิมพ์ชื่อหุ้นเข้าไปกดไปที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ นะครับเนี่ยแล้วมันก็จะโชว์มาว่าการถือหุ้นเป็นยังไงเนี่ยอย่างที่บอกไปเนี่ยว่าทำไมเดลต้าน้อยเนี่ยที่มันจะโดนเยอะเพราะ free float มันเหลือแค่ 22.35แล้วผมสังเกตนิดนึงพอดีเมื่อวานผมก็นั่งอ่านข่าว
ครับ
พี่บิ๊ก
อืม
มันเป็นบริษัทนี้เขารู้อะไรก่อนหรือเปล่าเนี่ยนะครับบริษัทชื่อว่าคอตโต้นะครับทำคอนแมทผมไม่เห็นข่าวนะเนี่ยเพิ่งรายงานเมื่อวานเลยนะแจ้งการกระจายผู้ถือหุ้นรายย่อย free float ครบถ้วน <laughs> มาแล้วนะนักลงทุนต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะเนี่ยกดให้ดูเห็นข่าวสดๆเนี่ย17 มีนาเนี่ย
ครับ
อันนี้มันไม่รู้มันเกี่ยวอะไรหรือเปล่านะเนี่ยเรื่องการแจ้งการเนี่ย free float ครบถ้วน
ครับ
<laughs> เนี่ย
คืออย่างนี้คุณบอมต้องบอกว่าตัวเลข free float นะครับเป็นตัวเลขที่บริษัทจดทะเบียนเนี่ยเตรียมแล้วก็ส่งตัวเลขนี้ให้ตลาด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือตลาดก็ assume ว่าบริษัททุกบริษัทเนี่ยจะส่งข้อมูลที่เขาเรียกว่าดีที่สุดณเวลานั้นไปให้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า อันนี้แหละผมก็คิดว่าบริษัทเนี่ยน่าจะมีการไปปรึกษากับทาง IB แหละผมว่าน่าจะ
จริง ว่าทำยังไง
ทำยังไงใช่ก็จะเห็นดีแบบนี้แหละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็โบรกเกอร์แหละครับ <laughs> วันนี้เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยอ่ะโอเคนั่นคือภาพรวมแล้วทิ้งท้ายพี่บิ๊กมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับสุดท้ายแล้วเรื่องของการปรับพอร์ตนักลงทุนอาจจะแบบเก็งกำไรเรื่องนี้ดีไหมหรือว่าแบบ
ครับ ผม
ในอนาคตเราจะเป็นยังไง
ชอบไอเดียที่คุณปองไปพูดวันนั้นว่าตัว เราไปดูในกลุ่มที่จะได้ weight เพิ่ม
อืม
แล้วไปหาตัวที่ story
อ๋อ
ดีด้วยมันก็คือเหมือนกับว่าได้แรงเขาเรียกว่าพายเรือตามน้ำอ่ะ
พื้นฐานด้วย sentiment ด้วย
พื้นฐานบวก sentiment นะ fund flow อ่ะ
นะครับอ่ะก็แคปให้กับนักลงทุนดูนิดนึงแล้วกันนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราชื่อหุ้นด้วยนักลงทุนก็สามารถ แคปไว้ได้นะครับหรือว่าเดี๋ยวผมส่งให้ทาง marketing เราก็ได้เผื่อจะส่งให้ลูกค้าต่อนะฮะอันนี้ภาพมันจะไม่ค่อยชัดนะ อ่ะก็ BBL BBL SCB KBank ปูนใหญ่ BDMS CPO InTouch CPN ปตท Tisco Mint บ้านปู LH KKP แล้วกัน
อันนี้คือกลุ่มที่ได้ weight เพิ่มนะลองไปดูพื้นฐานต่อแล้วกัน
ประมาณนี้แล้วกัน ใช่ครับอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณทางพี่บิ๊กมากครับ
นะครับ